สวัสดีค่ะ มาค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอ้ย Tutaphafan พามากินกาแฟคือเก่าค่ะ มาเด้อ กาแฟดำหอมๆ ข้างนอกก็มืดตึ๊บเด้อค่ะอากาศ ข้างในก็เปิดเครื่องเครื่องทำความอุ่นเนาะค่ะเนาะ อากาศหนาว เปิดไฟแล้วค่ะ มา ก็บ่ว่ากันค่ะ เมืองหนาว แต่ว่าเมื่อวานนี้พันอากาศประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ แต่ว่าเป็นอัน เอ้ยว่าบ่หนาวปานใดเมื่อวาน แต่ว่ามันมันที่จริงมันหนาว แต่ว่าเราความเคยชินเนาะค่ะเนาะ อยู่หม้องใดมันก็ชินหม้องนั้นว่างั้นเถอะค่ะ ก็บ่หนาวเด้อค่ะ อันเปิดอันเครื่องทำความอุ่นอยู่เหลือ อ้อโอเค เปิดเครื่องทำความอุ่นอยู่นำเหลือหั้น ได้ปิดซื่อๆค่ะเอ้ยมันร้อน หรือว่าเอ้ยเสื้อเสื้อผ้ามันหนาหลายก็ <laughs> สงสัยก็มีส่วนเนาะค่ะเนาะ มามื้อนี้ก็ <coughs> ตอนนี้ก็แปดองศาค่ะ แปดองศาเซลเซียส ข้างนอกเด้อค่ะเด้อ มาจิบกาแฟอุ่นๆนำกันค่ะ <coughs> เพื่อนๆก็มีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสกันทุกครอบครัวค่ะ ผู้เหลือเป็นไข้ก็เซาไวๆแม่นบ่ค่ะ สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ สะออนพัดเล่นไฟทางนี้เนาะค่ะเนาะ กลางคืนมันมืดๆตอนแลงสิค่ะ ตอนกลางวันนี้ก็มืดค่ะ ตอนนี้ก็มืดๆอยู่ หลังบ้านมันก็เปิดไฟอัน ไฟดวงน้อยๆนะคะ ไฟอัน ไฟตกแต่งเนาะค่ะเนาะ ยิบระยิบระยับอยู่ งามตาดีนะคะ สดชื่น เฮ้ยอีกบรรยากาศหนึ่งว่างั้นน่ะปะ สนามหญ้าเอ้ยยังเขียวอยู่เด้อค่ะ <coughs> หมดแล้วค่ะ อีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่ <coughs> อ่ะ ก็สดชื่นสดใสกันทุกครอบครัวเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ